เรียกได้ว่าอายุไม่เกี่ยวใส่เดียวได้หมดเลยครับสำหรับน้องๆสาวไทยเราในตอนนี้ล่าสุดนั้นโด่งดังเอเชียครับทำให้โค้ชอ๊อดเองก็จำเป็นแหละต้องสร้างดรีมทีมยุคใหม่ปั้นเด็กสูงกันต่อเนื่องเลยโดยสื่อฟิลิปปินส์ครับออกมาทึ่งเด็กไทย สิบแปด ปีมีสถิติดีกว่าผู้เล่นรางวัล เอ็ม วี พี ของลีกฟิลิปปินส์และญี่ปุ่นเองก็ออกมาอวยยศครับว่าเยาวชนไทยนั้นสุดพัฒนาจริงๆกว่าจะชนะได้เนี่ยเล่นเอาหอบจัดเลยทีเดียวซึ่งในคลิปนี้ครับแอดก็จะมาสรุปชัดเลยว่าสถิติหลังจากแข่งขันทัวร์นาเมนต์นี้นักกีฬาไทยของเราน้องๆสาวไทยเราทำได้ดีขนาดไหนขอใบ้นิดนึงครับทำได้ดีมากสถิติ top หนึ่ง top สอง top สามกันเกือบทุกคนซึ่งจะเกิดอะไรขึ้นบ้างมาติดตามได้ในคลิปนี้กันเลยครับก่อนจะไปรับชมคลิปครับหากคุณผู้ชมเป็นคนดู YouTube แล้วมีโฆษณากวนใจแต่ก็ไม่อยากสมัครพรีเมียมในราคาที่แบบเต็มจุกๆวันนี้แอดก็มีอีกหนึ่งทางเลือกครับที่จะทำให้การดูคลิปนั้นง่ายขึ้นกับ YouTube Premium ในราคาเพียงแค่ ห้าสิบเก้า บาทต่อเดือนเท่านั้นและก็เป็นของแท้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับสามารถตรวจสอบได้หากสนใจก็สามารถแอดไลน์หรือว่าจิ้มลิงก์ใต้โพสต์เข้าไปสมัครใช้บริการกันได้เลยนะครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับกลับมาเจอเจอกันอีกเหมือนเดิมคลิปนี้แอดก็มีเรื่องราวอัปเดตหลังจากที่เพิ่งจบทัวร์นาเมนต์ไปครับกับรายการ PVL Conference สองพันยี่สิบสี่ เป็นลีกฟิลิปปินส์ครับที่เชิญน้องๆสาวไทยเราไปแข่งและก็ได้ทีมแชมป์มาเป็นที่เรียบร้อยครับนั่นก็คือทีมครีมไลน์ที่คว้าแชมป์เอาชนะ Signal Spiker ไป สามต่อสอง เซตครับเป็นนัดชิงที่มันจริงๆแต่ว่าที่มันกว่านัดชิงเนี่ยก็เป็นบรรยากาศในสนามต้องบอกเลยว่าบรรยากาศในสนามของการแข่งขันวอลเลย์บอลฟิลิปปินส์ครั้งนี้ครับมันดุดันมันอลังการเหลือเกินบรรยากาศน่าเชียร์น่าชมซึ่งแฟนๆเนี่ยเข้ามารับชมกันเต็มความจุครับแล้วสนามของฟิลิปปินส์เองเขาก็มีความทันสมัยครับพร้อมที่จะเป็นเจ้าภาพการแข่งขันวอลเลย์บอลชิงแชมป์โลกประเภทชายซึ่งการแข่งขันชิงแชมป์ครั้งนี้ครับเล่นกันห้าเซตสมแล้วกับการที่แฟนๆเนี่ยเข้ามาชมเต็มสนามเป็นครีมไลน์ที่ได้แชมป์นะครับส่วนทีมสาวไทยเราครับก็จบอันดับที่สี่ของทัวร์นาเมนต์โดยใช้ทีมชุดผสมนะครับในรุ่นอายุไม่เกินยี่สิบปีมีทั้ง สิบเจ็ด สิบแปด ซึ่งก่อนที่จะเริ่มแข่งขันเนี่ยแอดคิดว่าเราเองก็ไม่ได้คาดหวังว่าจะทำฟอร์มได้ดีขนาดนี้นะครับเป็นเหมือนการส่งทีมมาเพื่อให้น้องๆเก็บประสบการณ์ในการเจอกับทีมชุดใหญ่ที่แต่ละทีมเนี่ยมีดีกรีถึงแชมป์กันทั้งนั้นครับอย่างทีมคุราชิกิเนี่ยก็เป็นแชมป์เก่าอย่างทีมครีมไลน์เนี่ยก็เป็นแชมป์ลีกของฟิลิปปินส์อย่างทีมซิกนอลเนี่ยก็เป็นอันดับสามของฟิลิปปินส์ครับและก็ฟาร์มเฟสฟ็อกซี่เนี่ยก็เป็นถึงทีมอันดับแปดของฟิลิปปินส์ซึ่งเรามาแข่งขันเนี่ยเราได้กำไรล้วนๆอยู่แล้วครับได้ทุกอย่างไม่มีอะไรจะเสียเลยครับเล่นไปแพ้ก็เสมอตัวชนะก็มีความโด่งดังและก็มีประสบการณ์มีความมั่นใจมากยิ่งขึ้นซึ่งก็เป็นแบบนั้นจริงๆครับเกมล่าสุดที่เราชิงเหรียญทองแดงกับแชมป์จากญี่ปุ่นเนี่ยอย่างทีมคุราชิกิเราก็เล่นได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับต้องบอกว่านิ่งเกินวัยจริงๆกับการเจอกับคุราชิกิในครั้งนี้ครับถึงแม้ว่า ในเกมเราจะแพ้ไป สามต่อศูนย์ เซต แต่พอมองลึกลงไปทีละเซตครับ รูปแบบการเล่นนั้นเราแทบจะไม่เป็นรองทีมคุราชิกิเลย เขาเนี่ยไปถึงอดีตแชมป์เก่ารายการนี้นะครับ และก็มาแข่งขันที่หวังว่าจะป้องกันแชมป์ไว้ได้ แต่สุดท้ายต้องมาชิงอันดับสามกับเรา โดยเซตแรกครับ เราแพ้ไป ยี่สิบสอง ยี่สิบห้า เนี่ยดูสกอร์ครับ สกอร์ไม่ได้ขาดเลยนะ ถึงแม้ว่าเราเนี่ยช่วงแรกจะฟอร์ม drop ลงไปหน่อย แต่กลับมาได้ในช่วงท้ายครับ ทีมชุดนี้จะเป็นแบบนี้ตลอดครับ เหมือนมีแรงฮึดบางอย่างนะ เหมือนผู้เล่นเนี่ยมีความเข้าใจและก็เล่นร่วมกันได้ ถึงแม้ว่าจะมีเวลาฝึกซ้อมไม่เยอะครับ แต่การเล่นนั้นเหมือนเล่นกันมานาน เข้าอกเข้าใจเป็นอย่างดี ส่วนเซตสองครับ เราเกือบชนะได้นะ เราขึ้น set point ก่อนด้วย ยี่สิบสี่ แต้มนะครับ ตอนนั้นเรานำ ยี่สิบสี่ ยี่สิบสาม แต่ว่าสุดท้ายก็มาโดนปาดในแต้มเดียวครับ ทีมคุราชิกิเนี่ยอาศัยความผิดพลาด และก็อาศัยช่วงที่เรายังตั้งสมาธิไม่ได้ครับ ทำสองแต้มรวดในแต้มเดียว เอาชนะเราไป ยี่สิบหก ยี่สิบสี่ ซึ่งเกมนี้เนี่ยเราเล่นดีมากครับ นำมาตั้งแต่ต้นเซตเลย และเซตสุดท้ายครับ เซตที่สาม เซตที่สามเนี่ยยังทึ่งอยู่อย่างหนึ่ง คือในเริ่มต้นเกมมาเราโดนนำมา ห้าศูนย์ นะครับ แล้วรูปเกมเนี่ยเหมือนคุราชิกิมั่นใจแล้วว่าจะเอาชนะเราแบบง่ายๆแต่ไม่ง่ายแบบนั้นครับ พอเล่นกันไปเล่นกันมา น้องๆสาวไทยเรามีแรงฮึดกลับมาอีกแล้ว ทำแต้มไล่จี้ไล่ตามคุราชิกิมาแบบถึงพลิกถึงขิง แต่ว่าสุดท้ายก็ตามไม่ทันนะครับ แต้มห่างจริงๆ ก็แพ้ไป ยี่สิบต่อยี่สิบห้า นะครับ แต่ว่าสกอร์จากที่โดนนำ ห้าศูนย์ หกศูนย์ กลับมาได้ถึง ยี่สิบ คะแนนในแต่ละเซตเนี่ย ก็ถือว่าเป็นกำไรมากๆกับน้องๆชุดนี้ เป็นชุดเยาวชนของไทยเรานะครับ อายุหลายคนก็ยังไม่ถึง ยี่สิบ ปีด้วยซ้ำถ้าเฉลี่ยออกมาเนี่ยน่าจะประมาณ สิบแปด สิบเก้า ปี แต่ว่าความสามารถนั้นเก่งเกินอายุครับ จนถึงขั้นสื่อฟิลิปปินส์หรือว่าผู้เล่นญี่ปุ่นต้องออกมาซูฮกเลยครับ ว่าน้องๆสาวไทยเราชุดนี้ โอกาสพัฒนาสูงมากครับ เล่นแต่ละแมตช์ในการเจอกับทีมใหญ่ เราแบบเล่นไม่ยอมแพ้ใครเลย ใหญ่ไม่กลัวเลยครับ อายุไม่เกี่ยว เรียกว่าใส่เดี่ยวได้หมดทุกทีม เจอกับทีมซิกแนลอันดับสามเนี่ยเราก็เล่นได้อย่างสูสี เจอกับทีมครีมไลน์ทีมแชมป์เนี่ยเราก็ต่อกรกับพวกเขาได้นะครับ ถามว่าเป็นรองไหม ชื่อชั้นเนี่ยเราเป็นรองอยู่แล้วครับ ในเรื่องของอายุเรื่องของประสบการณ์ เราเป็นรองทุกอย่างในทัวร์นาเมนต์นี้ แต่สุดท้ายครับน้องๆสาวไทยเราก็พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าการเข้าร่วมแข่งขันของเราไม่ได้มาเป็นทีมบ๊วย ให้แต่ละทีมขย่ำได้ง่ายๆ และที่น่าสนใจไปกว่านั้นครับ คือสถิติหลังจากจบทัวร์นาเมนต์นี้เรียกว่าน้องๆสาวไทยเราฮอตประหลอดแตกล่าสุดครับ มีการเปิดสถิติในแต่ละตำแหน่งออกมาแล้วครับ ซึ่งต้องร้องดังๆกันเลยทีเดียวครับ เมื่อผู้เล่นที่คว้ารางวัล เอ็ม วี พี ของการแข่งขันครั้งนี้กลับกลายเป็นว่าทำแต้มน้อยกว่าผู้เล่นไทยของเราอย่างน้องวริศราศรีทาเลิศนะครับ เป็นไปได้ยังไงครับคุณผู้ชมทำแต้มได้มากขนาดนี้ แต่เราไม่คว้ารางวัล เอ็ม วี พี ถ้าเกิดเราคว้าแชมป์นะ น้องวริศราเนี่ยเป็นรางวัล เอ็ม วี พี แบบไม่มีข้อกังขาเลย แต่ว่า เราได้อันดับสี่มันก็เลยไม่ได้รางวัลนะครับได้รางวัลมาเพียงคนเดียวครับก็คือน้องกัญญารัตน์คำวงครับตำแหน่งลิโบโรของไทยเราที่คว้าลิโบโรยอดเยี่ยมของทัวร์นาเมนต์นี้ไปครองได้ด้วยกระจบอันดับที่ห้าในลีกครับขุดบอลสำเร็จไป สองจุดห้า คะแนนและก็ติดท็อปสิบในการรับบอลดีที่สุดของทัวร์นาเมนต์นี้ไปครองสำหรับน้องกัญญารัตน์คำวงนะครับก็ยืนขึ้นโพเดียมร่วมกับรุ่นใหญ่ของแต่ละสโมสรเลยทีเดียวโดยก็ไม่ได้มีเป็นแค่สถิตินี้สถิติเดียวนะครับมีทุกสถิติเลยอย่างสถิติล่าสุดครับรางวัลผู้เล่นที่ทำสกอร์มากที่สุดอันดับหนึ่งเนี่ยเป็นเปเรสมาเรียโฮเซจากซิกแนลที่ทำไปคนเดียวเจ็ดสิบเก้าคะแนนนะครับอันดับสองเป็นเด็กไทยของเราครับน้องวริศราศรีทาเลิศที่ทำไปคนเดียวเจ็ดสิบเอ็ดคะแนนครับซึ่งสถิตินี้อาจจะยังไม่ได้อัปเดตเกมล่าสุดที่เราพบกับคุราชิกิโดยในเกมนั้นเนี่ยน้องวริศราศรีทาเลิศกับน้องณัฐวรรณครับสองคนรวมกันเนี่ยทำไปยี่สิบห้าแต้มแต่ว่ายังไม่มีบอกว่าแต่ละคนทำได้กี่แต้มบ้างอันนี้เป็นสถิติรวมนะครับรางวัลแรกก็เป็นผู้เล่นทำคะแนนสูงสุดส่วนอีกรางวัลหนึ่งครับสาวไทยเราก็ยังติดอันดับท็อปสี่นะครับนั่นก็คือน้องวริศราศรีทาเลิศที่มีอัตราความสำเร็จอยู่ที่ สามสิบสี่จุดเก้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์ อันดับหนึ่งเนี่ยก็ยังเป็นเปเรสมาเรียโฮเซ่ที่มีสถิติ สามสิบเจ็ดจุดสองสามเปอร์เซ็นต์ คนนี้ก็ถือว่าโดดเด่นเอาเรื่องสำหรับอันดับหนึ่งนะครับส่วนอีกสถิติหนึ่งครับผู้เล่นที่บล็อกดีที่สุดก็มีน้องๆสาวที่เราติดอีกแล้วครับครั้งนี้ติดมาเป็นท็อปหนึ่งเลยครับนั่นก็คือน้องณัฐริกาที่ติดท็อปของผู้เล่นบล็อกดีที่สุดคือค่าเฉลี่ยต่อเซตเนี่ยบล็อกได้เซตละเกือบหนึ่งคะแนนนะครับบล็อกไปทั้งหมดเจ็ดครั้งที่ทำแต้มให้กับไทยเราส่วนอีกคนนึงครับก็เป็นน้องสศิธรครับที่บล็อกได้เหมือนกันบล็อกไปทั้งหมดเนี่ยห้าครั้งส่วนอีกสถิติหนึ่งครับผู้เล่นที่เสิร์ฟบอลดีที่สุดเนี่ยก็เป็นน้องณัฐวรรณครับเสิร์ฟบอลดีที่สุดเป็นอันดับสี่ของทัวร์นาเมนต์นี้ครับเสิร์ฟ ace ไปสี่คะแนนส่วนอันดับหนึ่งเนี่ยเป็นของแองเจล่าจากครีมไลน์ครับเสิร์ฟ ace ไปคนเดียวสิบคะแนนเลยทีเดียวโอ้โหเยอะมากๆนะครับก้าวกระโดดเลยคนอื่นห้าแต้มสี่แต้มแต่ว่าแองเจล่าเนี่ยทำไปสิบคะแนนกับการเสิร์ฟ ace นี่ถือว่าเป็นทีมแชมป์นะครับและอีกสถิติหนึ่งครับเป็นผู้เล่นที่ขุดบอลยอดเยี่ยมก็เป็นน้องกัญญารัตน์คำวงเนี่ยแหละครับที่คว้ารางวัลลิโบโดยอดเยี่ยมของทัวร์นาเมนต์นี้ไปครองส่วนอีกคนนึงก็เป็นน้องนิชากรครับที่พุ่งรับบอลดีๆนี่แหละแต่ว่าในการขุดบอลเนี่ยน้องขุดได้สามสิบสามครั้งด้วยกันและอีกคนนึงที่มาเสริมก็ติดท็อปสิบนะครับเป็นน้องเวสราศรีทาเลิศเป็นตัวรุกนะแต่ว่าต้องรับบอลครับเนื่องจากโดนเสิร์ฟจี้โดนสเกลทำให้ต้องรับบอลแรกอยู่ตลอดสำหรับน้องวริศราศรีทาเลิศและอีกสถิติหนึ่งครับเป็นสถิติของผู้เล่นเซตเตอร์ดีที่สุดในทัวร์นาเมนต์นี้กลับกลายเป็นว่ามีผู้เล่นไทยเราติดอีกแล้วครับเป็นท็อปห้ากับท็อปหกนั่นก็คือน้องเนยกนกพรติดท็อปห้านะครับเซตไปทั้งหมด สอง องร้อยสามสิบแปด ครั้ง ผิดพลาดเพียงแค่ สอง ครั้งเท่านั้นนะครับและอีกคนนึงก็เป็นน้องปันทิตาที่เซตบอลไปเนี่ยหนึ่งร้อยเก้าสิบสาม ครั้งในทัวร์นาเมนต์นี้นะครับซึ่งอาจจะดูว่าเฮ้ยทำไมน้องๆถึงติดอันดับต่ำจังเลยอันดับสี่อันดับห้าแต่อย่าลืมนะครับว่าเราสับเปลี่ยนกันตลอดไม่ได้ให้ผู้เล่นคนใดคนหนึ่งเล่นเต็มตลอดทั้งเกมนั้นเลยครับเราจะสับเปลี่ยนกันบ้างเซตหนึ่งก็เปลี่ยนเซตสองก็เปลี่ยนเซตสามเนี่ยยิ่งเปลี่ยนกันเยอะสำหรับตัวเซตของเราก็เลยทำให้มันไม่ต่อเนื่องครับแล้วอันดับเรามาได้ขนาดนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีอีกหนึ่งเรื่องแหละติด top สี่ติด top ห้ากับ top หกร่วมกันเลยสำหรับตัวเซตของเรานะครับและสถิติสุดท้ายครับสถิติผู้เล่นที่รับบอลดีที่สุดในทัวร์นาเมนต์นี้ครับปรากฏว่าสาวไทยของเราติด top อีกแล้วครับครั้งนี้ติด top สองนั่นก็คือน้องวลิศราศรีทาเลิศครับต้องปรบมือกันหน่อยติดทุกสถิติเลยก็ว่าได้ครับสำหรับสถิติรับบอลเนี่ยน้องรับบอลไปทั้งหมด ห้าสิบ ครั้งครับผิดพลาดไปแค่ สาม ครั้งเท่านั้นคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับการรับบอลสำเร็จของน้องวลิศรานะครับอันดับหนึ่งก็เป็นปองเบอร์นาเดสของครีมไลน์ครับรับไป สี่สิบแปด ครั้งแต่ว่าเขาเนี่ยมีเปอร์เซ็นต์ error ที่น้อยเขามีโอกาสรับทั้งหมด เก้าสิบสาม ครั้งนะครับถือว่าน้อยส่วนน้องเฟิร์นของเราเนี่ยโอกาสรับถือว่ามากเลยครับหนึ่งร้อยสิบห้า ครั้งนั่นหมายความว่าน้องจะโดนจี้เสิร์ฟใส่อยู่ตลอดนะครับแต่น้องก็ตัวรอดได้ทำแต้มเป็นกอบเป็นกำติด top สถิติหลายสถิติเลยอันดับสามเนี่ยก็เป็นทามารุอาซากะครับจากฟาร์มเฟสฟ็อกซี่ที่รับไปเนี่ยสี่สิบเจ็ด ครั้งกับอัตราความสำเร็จนะครับและอันดับสี่ก็เป็นเปเรสมาเรียโฮเซ่ผู้เล่นที่ทำแต้มสูงสุดในทัวร์นาเมนต์นี้นั่นเองครับรับบอลไป ยี่สิบหก ครั้งกับอัตราความสำเร็จเป็นตัวรุกที่ไม่โดนสเกลไม่โดนจี้เท่าไหร่สำหรับเปเรสมาเรียโฮเซ่นะครับแตกต่างกับน้องวลิศราของเราที่โดนจี้หนักเลยถ้าเกิดไม่โดนจี้หนักนะแอดคิดว่าน้องวลิศราเนี่ยมีโอกาส แปดสิบ up เก้าสิบ up สำหรับการทำแต้มในทัวร์นาเมนต์ครั้งนี้เจ๋งไม่เจ๋งไม่รู้ครับแต่ว่าที่แน่ๆวลิศราศรีทาเลิศครับทำแต้มมากกว่าผู้เล่น เอ็ม วี พี ของฟิลิปปินส์เป็นเยาวชนที่มาตรฐานสูงมากๆส่วนอีกเรื่องราวหนึ่งครับเรามาดูทางฝากฝั่งของสื่อฟิลิปปินส์กันบ้างครับหลังจากที่เห็นฟอร์มการเล่นของเยาวชนไทยแบบนี้สื่อฟิลิปปินส์นะครับก็ออกมาตีข่าวใหญ่พาดหัวใหญ่เลยว่าทีมเอสโคล่าของไทยเนี่ยพิสูจน์ได้เห็นแล้วว่าเจอกับทีมไหนก็ได้พร้อมที่จะต่อต้านอย่างหนักทุกทีมที่เจอเยาวชนไทยเนี่ยพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยครับว่าโดนต่อต้านอย่างหนักก็สร้างความยากลำบากให้กับพวกเขาอยู่ตลอดสำหรับน้องๆสาวไทยเรานะครับโดยสื่อฟิลิปปินส์ครับเขาบอกว่าคุราจิกิเนี่ยรับหน้าที่ต่อกรกับเอสโคล่าและก็พิสูจน์ความเหนือกว่าอีกครั้งด้วยการเอาชนะไปด้วยสกอร์ สามต่อศูนย์ คว้าเหรียญทองแดงในการแข่งขันพรีเมียร์วอลเลย์บอลลีกของฟิลิปปินส์มาครองได้ ทีมญี่ปุ่นเองครับต้องเผชิญหน้ากับการต่อต้านอย่างหนักจากทีมไทยที่อายุน้อยแต่ว่ามีความมุ่งมั่นโดยเฉพาะในสองเซตแรกนั้นถือว่าเป็นความยากลำบากมากๆแต่ว่าหลังจากป้องกัน set point ได้ในเซตที่สองคุราชิกิก็คุมเกมได้และครองเซตที่สามด้วยคะแนนนำ สิบสามต่อสี่ ปิดเกมโดยไม่ยากเท่าไหร่ซึ่งชัยชนะที่กินเวลานานกว่าหนึ่งชั่วโมงครึ่งเนี่ยชวนให้นึกถึงการคว้าแชมป์เมื่อปีที่แล้วครับซึ่งพวกเขาไม่เคยหวั่นไหวเลยแม้จะเริ่มต้นได้อย่างแข็งแกร่งจนสามารถกวาดแชมป์มาได้มากมายแต่ว่าอย่างไรก็ตามครับความหวังของคุราชิกิในปีนี้คือต้องการคว้าแชมป์สองสมัยติดต่อกันแต่ว่าต้องพบอุปสรรคครับเมื่อต้องเจอทีมครีมไลน์ที่แข็งแกร่งและก็เจอทีมซิกแนลทำให้พลาดโอกาสที่จะป้องกันแชมป์รวมถึงเจอกับทีมเอสโคล่าด้วยในเกมแรกเนี่ยพวกเขาหวังว่าจะชนะแบบสบายๆแต่สุดท้ายต้องเจอกับปัญหาใหญ่ที่เสียเซตให้กับเยาวชนไทยทีมนี้และเขาก็ยังบอกต่อครับเขาก็บอกว่าแม้ว่าคุราชิกิเนี่ยจะไม่ได้เหรียญทองแต่ก็รับเหรียญทองแดงได้อย่างสง่างามพร้อมหวังว่าจะกลับมาแข็งแกร่งกว่าเดิมในปีหน้าและก็มุ่งมั่นจะกลับมาครองตำแหน่งสูงสุดในวงการวอลเลย์บอลแม้ว่าแมตช์ชิงเหรียญทองแดงเนี่ยพวกเขาจะเล่นไม่แค่สามเซตเท่านั้นซึ่งสั้นกว่าแมตช์แรกที่เจอกับเยาวชนไทยนะครับในตอนนั้นเป็นแมตช์แรกที่เล่นไปสี่เซตแต่ว่าคุราชิกิยังต้องพยายามอย่างหนักเพื่อที่จะเอาชนะความอดทนของเอสโคล่าในการแข่งขันแต่ละเซตได้เนี่ยครับอันนี้ก็พูดถึงในเกมนะว่าคุราชิกิเจอความยากลำบากในการเล่นกับเราเหมือนกันและก็ยังบอกต่อว่าในเซตที่สองเนี่ยความท้าทายก็มากขึ้นไปอีกครับเมื่อผู้เล่นไทยรุ่นเยาว์ดันญี่ปุ่นจนเกือบแพ้แต่สุดท้ายเนี่ยหลังจากเล่น set point ไปได้คุราชิกิก็ฉวยโอกาสจากข้อผิดพลาดในการโจมตีของเอสโคล่าและรักษาเซตนี้ไว้ได้โดยที่ซากิทานาเบะครับผู้เล่นที่ทำคะแนนสูงสุดในเกมนี้ทำไปสิบสามคะแนนเขาก็ได้ให้สัมภาษณ์เหมือนกันเกี่ยวกับการเจอเยาวชนไทยเรานะครับเขาบอกว่าเป้าหมายของเขาในการมาครั้งนี้เนี่ยคือการป้องกันแชมป์นะครับแต่ว่าหลังจากที่แพ้ซิกแนลก็ต้องตั้งหลักใหม่และก็มุ่งเน้นไปที่เหรียญทองแดงซึ่งก็มีบทเรียนมาแล้วต้องจบสกอร์ให้แข็งแกร่งในการเจอกับทีมเอสโคล่าจากไทยและก็ดีใจที่คว้าเหรียญทองแดงได้เป็นแมตช์ที่เล่นกันอย่างดุเดือดและไทยเราเองก็ดีเกินคาดเนี่ยแหละครับอันนี้ก็เป็นสื่อของฟิลิปปินส์และก็ผู้เล่นของญี่ปุ่นครับที่ออกมาชื่นชมน้องๆสาวไทยเราว่าทีมไหนเจอเนี่ยก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่าร้องโอยตลอดครับเล่นไม่ยอมแพ้สู้ยิบตาใจสู้ครับไม่ยอมถอยจริงๆสำหรับน้องๆชุดนี้นะครับในแง่ของสถิติเนี่ยถึงแม้ว่าคุราชิกิจะชนะเราไปได้สามต่อศูนย์เซตครับแต่ในส่วนของสกอร์เนี่ยเราแพ้เพียงแค่สี่คะแนนเท่านั้นนะครับคุราชิกิได้สกอร์รวมไปสี่สิบสี่คะแนนส่วนเราได้ไปสี่สิบเอ็ดคะแนนครับสามคะแนนเท่านั้นทั้งสองทีมเนี่ยบล็อกได้แปดครั้งเช่นเดียวกันโดยสถิติอื่นๆครับการบล็อกเนี่ยก็บล็อกได้เท่ากันคือแปดครั้งส่วนการเสิร์ฟเนี่ยเราเสิร์ฟ เอส ดีกว่านะครับคุราชิกิเสิร์ฟ เอส ไปสองครั้งส่วนเอสโคล่าเนี่ยเสิร์ฟ เอส ไปสี่ครั้งแต่สิ่งที่เราแพ้จริงๆในเกมนี้ครับก็คือการแพ้ภัยตัวเองเรามีข้อผิดพลาดให้เห็นเยอะมากๆครับแล้วคุราชิกิก็ฉกแต้มจากข้อผิดพลาดนี้ไปได้มากถึงยี่สิบสองคะแนนแตกต่างจากเราครับที่ฉกมาได้ไปแค่สิบสามคะแนนเท่านั้น ก็เดี๋ยวว่าเรื่องนี้ต้องไปแก้กันแหละครับสำหรับข้อผิดพลาดของน้องๆสาวไทยเราดูแอดเองก็เชื่อว่าถ้าเกิดโค้ชอ๊อตเข้ามามีบทบาทในการคุมสาวไทยเราจริงๆเนี่ยแน่นอนครับเยาวชนดาวรุ่งมีโอกาสขึ้นมาทัดเทียมพี่ๆแน่นอนซึ่งในการแข่งขันครั้งนี้ก็เห็นหลายคนเลยครับคนแรกที่โดดเด่นเป็นใครไปไม่ได้ครับเป็นน้องวลิศราศรีทาเลิศที่ขึ้นชุดใหญ่มาแล้วนะครับอีกคนนึงเป็นน้องณัฐริกาครับคนนี้ก็โดดเด่นไม่แพ้กันบอลเร็วเขาโหดมากและอีกคนนึงก็เป็นน้องปภัชยาครับมือซ้ายตบแล้วเป็นแต้มนะครับมือหนักพอๆกับอัชราพรเลยความเฟิร์มความฟิตเนี่ยคล้ายกันนะครับโอกาสคล้ายกันนะครับในอนาคตอาจจะเป็นตัวแทนของอัชราพรก็ได้สำหรับน้องปภัชยาครับยิ่งทีมสาวไทยเราตอนนี้ไม่มีมือซ้ายด้วยถ้าเกิดได้น้องเข้ามาปั้นดีๆขุนดีๆแอดคิดว่าดีมทีมยุคใหม่เกิดขึ้นแน่นอนครับซึ่งก็ยังมีอีกหลายคนมากงานนี้ก็ต้องพึ่งพาโค้ชอ๊อตแหละการปั้นเยาวชนเนี่ยโค้ชอ๊อตไม่ทำให้ผิดหวังอยู่แล้วครับอย่างชุดเจ็ดเซียนโค้ชอ๊อตก็ปั้นมากับมืออย่างอัชราพรชัชโจนเนี่ยโค้ชอ๊อตก็สอนมาตั้งแต่เด็กๆจนถึงขั้นระดับโลกได้ลำดับต่อไปเราก็ต้องรอดูนะครับว่าแผนการพัฒนาเยาวชนหลังจากที่โค้ชอ๊อตเข้ามาแล้วจะเป็นอย่างไรซึ่งผมเองครับก็เชื่อว่ามันจะมีทิศทางบวกมากขึ้นหลังจากที่โค้ชอ๊อตเข้ามาคุมนะครับเพราะอย่าลืมว่าโค้ชอ๊อตเองครับรู้อยู่แล้วแหละว่าตัวไหนเล่นดีตัวไหนเล่นได้ก่อนหน้านี้ก็เป็นประธานเทคนิคของสาวไทยเราอยู่แล้วยังไงแฟนๆเนี่ยก็รอติดตามอัปเดตข่าวสารกันได้นะครับและในส่วนของคลิปนี้แอดก็มีเพียงเท่านี้ครับหากคุณผู้ชมชอบคอนเทนต์สไตล์แบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับแอดด้วยนะครับและอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆที่แอดลงอัปเดตกันทุกวันทั้งเช้าทั้งเที่ยงทั้งเย็นก็รอติดตามกันได้แล้วมาเจอกันใหม่กับข่าวอัปเดตในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะครับบ๊ายบาย